ตั้งแต่เจอเธอใจก็คอยเพ้ออยากเรียนทุกทีเลยไป ตัวเชื่อมนั้นคือดวงใจหวังเพียงได้รู้มีครูใกล้ๆได้แต่ทบทวนเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวมันคือประพจน์ตัวที่เราทดอยากทำอยากจำบ่อยๆแต่ทำได้เพียงแค่คอยหันมานั่งฟังเราพูดสักหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั่งพูดเพียงผู้เดียวและเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้เท็จเป็นเท็จสัญลักษณ์นั่นคือตัววีความไงตัววีความไงอย่ารู้หรือไม่ หรือนั่นคือมีจริงเป็นจริงเครื่องหมายคือตัววีไงไงและยังคงคิดว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งท่องจำข้างเธอหวังให้เธอช่วยคิดด้วยกันหวังให้เธอเก่งไปด้วยกันนั่นเป็นเนื้อหาขั้นแรกจากฉันก็กลัวเธอจะเครียดมากไป แต่โปรดเข้าใจเพราะฉันเป็นห่วง